สถิติอัตราการเจ็บป่วยของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีคนรายงานว่าเจ็บป่วยจากไข้เลือดออกเนี่ยประมาณสัก 90,000 คนต่อปี มีอัตราการตายเนี่ยอยู่ประมาณสัก 100 ถึง 200 คนต่อปี ไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเป็นไวรัสที่ขยายพันธุ์อยู่ในยุง เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่มียุงเยอะก็จะมีการระบาดเยอะ กลุ่มเสี่ยงเป็นแล้วจะมีอาการเยอะหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนมานะครับก็จะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้สูงอายุ หรือว่าเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เป็นโรคตับไตหัวใจ เป็นโรคปอด หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีน้ำหนักเยอะ กลุ่มคนอ้วนที่มีน้ำหนักมากเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยง วิธีการตรวจวินิจฉัยก็คือเริ่มจากการซักประวัติตรวจร่างกายโดยแพทย์ตามปกติวันนี้เป็นยังไงมาครับ
เป็นไข้มาครับวันนี้
เป็นไข้เนาะเป็นไข้มากี่วันแล้วครับเนี่ย
สัก2-3 วันนะครับ
มีอาการยังไงบ้าง
ปวดเนื้อเมื่อยตัวครับ
โอเคมีไอมีเจ็บคอมีเสมหะน้ำมูกอะไรมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะคุณสมบูรณ์ทานยาอะไรมาบ้างหรือยังครับ
ก็ทานยาแก้ปวดงดไข้มาครับแต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
ยังไม่ดีขึ้นเลยเนาะช่วงแรกหลังจากถูกยุงกัดเนี่ยจะยังไม่มีอาการต้องใช้เวลาสักประมาณสัก3วันถึง7วันระยะตั้งแต่ถูกยุงกัดจนถึงเริ่มมีอาการเนี่ยทางการแพทย์เรียกว่าเป็นระยะฟักตัวจะมีไข้มีปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดเมื่อยร่างกายจะไม่ค่อยมีไอไม่ค่อยมีเจ็บคอไม่ค่อยมีอาการทางระบบอื่นๆในระหว่างที่มีไข้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆของร่างกายก็คือพวกหลอดเลือดต่างๆเนี่ยจะเสียความสามารถในการเก็บส่วนประกอบของเลือดไว้ก็จะมีเริ่มมีเลือดออกอันนี้เป็นที่มาของคำว่าไข้เลือดออกก็คือออกมาทางเลือดกำเดาไหลเลือดออกตามไรฟันหรือว่ามีอาเจียนเป็นเลือดถ่ายมาเป็นเลือดหรือว่าออกในอวัยวะภายในก็เช่นออกในทางเดินอาหารหรือออกในท้องออกในปอดออกในตับพอมีการรั่วของสารน้ำต่างๆออกจากหลอดเลือดขึ้นมาเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการต่างๆที่ตามมาเช่นมีอาการความดันต่ำคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเอ๊ะไข้ลงแล้วจะเริ่มจะหายแล้วความจริงช่วงสำคัญของโรคเป็นช่วงวันที่ไข้ลงเนี่ยแหละครับในการรักษาไข้เลือดออกเพราะว่าช่วงที่ไข้ลงเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการรั่วของสารน้ำต่างๆมากที่สุดและจะมีความผิดปกติของร่างกายมากที่สุดแถวบ้านหรือที่ที่ทำงานเนี่ยมีใครเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายแบบนี้มีไหมครับ
เมื่อไม่กี่วันมานี้มีแถวบ้านเป็นไข้เลือดออกมาครับก็กังวลว่าเป็นไข้เลือดออกเลยมาตรวจดูก่อนครับ
งั้นเดี๋ยวหมอขอเจาะเลือดไปตรวจเพิ่มเติมดูนิดนึงนะครับดูว่าคุณสมบูรณ์มีการติดเชื้อไข้เลือดออกไหมนะครับถ้าสงสัยไข้เลือดออกอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงที่บ้านที่ทำงานมีคนเป็นเนี่ยครับเราก็สงสัยว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออกเราก็จะตรวจยืนยันโดยการเจาะเลือดเพื่อไปดูว่าติดเชื้อไข้เลือดออกไหม ผลเลือดออกมาแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าคุณสมบูรณ์เป็นไข้เลือดออกนะครับ คงเป็นสาเหตุทำให้มีไข้คราวนี้แหละนะ เกล็ดเลือดยังไม่ต่ำมากเนาะ อยู่ที่ประมาณ 100,000 ยังถือว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรมาก ก็อาการอื่นๆก็ยังปกติดีอยู่ อาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ก็คือเดี๋ยวหมอจะให้ยากลับไปทานนะ เป็นยาลดไข้ แล้วก็ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน รักษาตามอาการ
ขอบคุณมากครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มียาที่ใช้กำจัด เชื้อไวรัสไข้เลือดออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคอง เป็นไข้ก็ให้ทานยาลดไข้ คลื่นไส้อาเจียนทานไม่ได้ก็ให้น้ำเกลือให้สารน้ำทดแทน คอยสังเกตดูว่ามีอาการของความดันต่ำ มีเลือดออกผิดปกติ หรือว่ามีอาการอื่นๆผิดปกติตรงไหนเราก็จะรักษาเป็นที่ๆไป โดยสรุปนะครับไข้เลือดออกยังเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของประเทศไทย คนเป็นเยอะเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนรอบข้างในที่บ้านที่ทำงาน หรือว่าในชุมชนรอบๆเนี่ยมีการระบาดของไข้เลือดออก ก็แนะนำว่ามาตรวจพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยครับ ถ้ามีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอนะครับ